DSR จะพุ่งขึ้นทันที ซึ่งอาจทำให้กู้รอบต่อไปไม่ผ่าน แม้รายได้จะเท่าเดิม เพราะระบบธนาคารจะมองว่าคุณมีความเสี่ยงสูงขึ้นในการชำระหนี้ระยะยาว ถ้าวันหนึ่งคุณอยากรีไฟแนนซ์เพื่อลดภาระ ธนาคารอาจไม่อนุมัติเพราะยอดหนี้เทียบกับรายได้เกินเกณฑ์แล้ว นั่นแปลว่า แค่การใช้เงินทอนผิดทางครั้งเดียว อาจทำให้คุณเสียโอกาสทางการเงินไปอีกหลายปีเลยครับ ผมอยากให้คุณจำไว้เสมอว่า เงินทอนไม่ใช่เงินรางวัลจากธนาคาร แต่มันคือความรับผิดชอบที่ต้องบริหารให้เป็น เพราะการมีเงินเหลือหลังโอนบ้าน ไม่ได้แปลว่าคุณรวยขึ้น แต่มันแปลว่าคุณเป็นหนี้เพิ่มขึ้น แต่ถ้าคุณเข้าใจและใช้มันอย่างมีแผน เงินก้อนนี้สามารถกลายเป็นทุนชีวิตได้จริง คุณอาจใช้มันปิดหนี้ดอกเบี้ยสูง ที่ทำให้รายเดือนเบาขึ้น หรือใช้เป็นเงินทุนเสริมรายได้ เช่น เปิดร้านค้าออนไลน์เล็กๆ ลงทุนเรียนรู้ skill ใหม่ที่สร้างรายได้เพิ่มในอนาคต เงินก้อนเดียวกันจะเป็นหนี้หรือเป็นทุน มันขึ้นอยู่กับวิธีคิดของคุณทั้งนั้นครับ อย่ามองว่าบ้านเงินเหลือเป็นเรื่องน่ากลัว แต่ให้มองว่ามันคือเครื่องมือทางการเงินที่ต้องใช้ด้วยความเข้าใจในวินัย เพราะเมื่อไหร่ที่คุณไม่มีแผน เงินทอนจะใช้คุณ แต่ถ้าคุณมีแผน คุณจะใช้เงินทอนได้อย่างมีพลังจำไว้นะครับ เงินทอนต้องมีแผน ไม่ว่าจะเป็นแผนใช้ แผนเก็บ หรือแผนต่อยอด เพราะสุดท้ายสิ่งที่ธนาคารปล่อยกู้ให้คุณ ไม่ใช่แค่เงิน แต่มันคือความรับผิดชอบในอนาคตด้วย ถ้าคุณอยากรู้ว่าเงินทอนที่คุณได้จะกลายเป็นความเสี่ยงหรือโอกาสในอนาคต พิมพ์คำว่าเงินทอนต้องมีแผนใต้คลิปนี้ครับ เพื่อเตือนใจตัวเองว่าคุณกำลังเลือกใช้เงินอย่างมีสติแล้วจริงๆ แต่ถ้าคุณอยากเริ่มต้นรีเซ็ตชีวิตจริงๆ ใช้บ้านหรือคอนโดเป็นจุดเปลี่ยนทางการเงินครั้งใหม่ ทักแชทแอดนายธนาคาร แล้วพิมพ์คำว่ารีเซ็ตชีวิตครับ เงินทอนไม่ได้ทำร้ายใคร คนใช้ผิดต่างหากที่ทำร้ายตัวเอง พบกันตอนต่อไปกับ EP 9 เคสจริง กู้ 4.6 ล้าน ได้เงินทอน 1 ล้าน ในรายการ ชีวิตต้องสู้เพราะกู้ไว้เยอะ กับผม อาจารย์ทัศน์นายธนาคารประจำบ้าน